สวัสดีค่ะ วันนี้มีน้ำผักปั่นสูตรในครัวเรือนของหาง่ายมาฝากค่ะ มีอะไรบ้าง ก็มีพวกของติดบ้านง่ายๆมะเขือเทศมะเขือพวง ผักบุ้งแตงกวาแครอทแล้วก็ ตัวเล็กๆนี่กระชายค่ะกับอะไรดีแล้วก็น้ำเปล่าเท่านั้นเองนะคะและที่สำคัญตัวนี้เกือบลืมเลยผักสลัดที่เราไปซื้อมาทำสลัดนี่แหละค่ะเดี๋ยวจะทำน้ำผักปั่นกันค่ะ ต้องดื่มภายใน30นาทีนะคะเพราะว่าเอนไซม์ของเขาอะยังมีฤทธิ์อยู่ภายใน30นาทีแล้วมันก็จะสร้างภูมิคุ้มกันโรคต่างๆโดยเฉพาะในช่วงที่เรากำลังจะออกไปลอยกระทงตรงนี้นะคะเราต้องมีสุขภาพที่แข็งแรงที่จะออกไปเดินกับผู้คนมากมายในวันลอยกระทงเพราะฉะนั้นนะคะ ดื่มน้ำผักปั่นทุกวันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ